หมวกคิตตี้น่าคิดมาก
ไม่มีอะไรแก้ตัวเลยครับ
หมวกคิตตี้น่าคิดมาก หมวกคิตตี้น่าคิดมากทุกคนรอว่า
ไม่หัวเราะหัวเราะแบบนี้
คุณจะแก้สถานการณ์นี้ยังไง
เออ ไม่มีอะไรแก้ตัวเลยครับ
<laughs> มันยังไงจังหวะนั้น
คือ คือคือมันเริ่มจากการที่เขาแฟนคลับเอา prop มาให้ตอน fansign แล้วก็เราก็ไม่ได้เห็นมันแบบกางออกมา
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมก็เลยแบบทำหน้างงกับการพลิกดูมันก่อนว่า ไอ้นี่คืออะไรวะ แล้วก็แค่แบบบอกให้ใส่ ในหัวผมตอนนั้นคือ หน้าตอนนั้นนะ หน้าที่เป็นมีมเลยนะ
อ่า
คือแบบเฮ้ยถ้าใส่อ่ะ ผมเราพังแน่เลยวะ
เออ
แล้วก็ตอนที่ใส่อยู่อ่ะ หน้านั้นนะคือ ผมพังเปล่าวะ หน้านี้เลย
แล้วแล้วพอใส่ไปแล้วภาพมันออกไปเราไปตาม feedback ไหมที่เขาแซวมา
พี่สะใภ้ผม repost เมื่อเช้านี้
หนึ่งโพสต์ที่เธอแชร์ไปถูกไหม
ใช่คือพี่สะใภ้ผมเป็นคนลง เขาบอกว่าขอลงได้ไหมโกรธไหมผมบอกไม่โกรธหรอกเพราะว่าแถวนี้ลงกันเต็มเลย
<laughs> เพราะอะไรเพราะหลายคนหลายคนรอลุ้นไงเพราะทุกปกติแล้วเธอไม่เคยตายไง เธอไม่เคยตายใหม่
ผมก็ไม่ได้ตายแต่ว่าเขาอะหลังๆอะกลายเป็นผมเป็นตัวโดนยังไงก็ไม่รู้
เออ
อ่า
ใช่ครับ คือมัน คือผมก็ตั้งใจแกล้งเขาแหละ แบบเอ่อทำพยายามทำหน้าให้แบบเราดูเราไม่อยากใส่อะ
อ่า
อ่า
แต่เขาก็ยังให้ใส่อยู่ดี
อ่า ก็เลยเป็นหน้าคิดเอ่อหมวกคิตตี้
อ่า
ใช่คือถ้าใช่
หน้าคิดมาก
คือถ้าเป็นคนอื่นใส่แล้วทำหน้าอย่างนั้นน่ะเขาอาจจะแบบสงสารกันครั้งหน้าไม่เอามา
อ่า
อ่า
ผมว่ารอบหน้าน่าจะมีเยอะขึ้น
อ่ะ
อ่า
อาจจะเปลี่ยนตัว
และน่าจะมีหลาย ๆ หมวกเข้ามา
เออ
ให้ผมใส่ไปเรื่อยๆ
นี่นี่เตรียมตัวเป็นตัวโดเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
เออแล้วเราก็พร้อม
นั่นน่ะสิ
แล้วจะยัง
เสิร์ฟ
เป็นการไปตามทัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราแบบว่าใครมาเราก็แบบว่าช็อตเขากลับไปแต่ตอนเนี้ยเขาตั้งหลักได้แล้วเขาเอาคืนเรา
เออ
นี่ผมพยายามช็อตอยู่นะ
เออ
คือการที่แบบทำหน้าไม่พอใจนี่คือการช็อตของเรานะ
ชด
แต่เราก็รู้สึกว่าสะใจว่าหน้าอย่างเงี้ยได้
เออแต่เขาเอาไปล้อเลียน
เออมีครั้งหน้าอยากจะเตือนเขาไหมว่าถ้าทำอะไร
ก็งง ครั้งหน้าอยากจะเตือนไหมอะครับ
เออ
อืม ขอขออะไรเท่ๆหน่อยได้ไหม
เอา
คือ
นี่ก็เท่จะตายอยู่นะ
เท่ได้คนนี้อีก
นี่
คือคือบางทีแบบเราเราแบบเรา keep look เท่ไง
เออ
แล้วเราเขาแบบมาทำให้เราน่ารักอะไรเงี้ย บางทีเราก็แบบทำตัวน่ารักไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย
เออ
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 ขายหลอก
เราขายเออเราสายรออยู่แล้ว
แต่เรียกว่าเราก็พร้อม service แฟนๆที่แบบ
ได้ได้ผมไม่ได้ซีเรียสครับ คือจะให้ใส่หมวกอะไรก็ได้
เอ
ใช่ไม่แต่แต่แต่บางอย่างก็ไม่ได้
อ
แต่แต่ตอนหลังถ้ามันตอนหลังถ้ามันเพิ่มถ้ามันเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆเจจะทำไงจากหมวกก็จะกลายเป็นอย่างอื่นอีกอะไรเงี้ย
บาง ก็ถ้าถึงอันไหนที่มันแบบ เอออันนี้มันได้เหรอวะอะไรเงี้ยก็ก็คงบอกแหละ แต่ว่าถ้าเกิดแฟนๆเขาอยากให้ใส่อะไรที่มันเขามองว่ามันน่ารักก็ก็ก็ได้ครับ ใช่ เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่เขาเรียกร้องเราแล้วเราไม่ทำก็เยอะ
อย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นแบบเอ่อให้แบบทำท่านู้นทำท่านี้
หูแมว
หูแม่เอ้ยอันนั้นผมทำ
เมียทำอยู่
อ่
อันนั้นผมทำ
ไม่ธรรมด
า
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแบบเรียกร้องแบบ
า
moment ต่างๆนานาผมไม่มีให้
เออเอายาก
เพราะเรามัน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 อึดอัดมาเพราะรู้สึกว่าแรกๆเราจะ cool ๆหล่อๆเท่ๆ
เออ
อ่า
ออกแนวกวนๆแต่พอหลังๆเราเริ่มน่ารักกว่าไบเบิ้ลนะมันแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็จริงๆผมทำตัวปกตินะทำตัวเหมือนเดิมเลยเขาอะคิดกันไปเองว่าเราน่ารัก
อ่า